สวัสดีครับ ผมเจอันจาก AION ศรีนครินทร์นะครับ สำหรับลูกค้าที่รอตัว AION ยู ที นะครับ กับตัว จี เอ ซี เอ็ม แปด ก็คือจะเป็นตัวรถตู้ Plug-in Hybrid นะครับ ในงานนี้เราจะเปิดตัวอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะมีรุ่น รองท็อปกับรุ่นท็อปนะครับ ส่วนราคาก็เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันในงานนะครับ ส่วนตัว ยู ที ก็เหมือนกันครับ จะมีรุ่นท็อปกับรองท็อป แต่ว่าระยะการขับขี่ก็ตัวท็อปก็ประมาณสัก ห้าร้อย ต้นๆครับ ส่วนตัวรองท็อปก็ประมาณ สี่ร้อย กลางๆ แต่ว่าราคาดีมากครับ ราคาดี ราคาอยู่ประมาณกลางๆกับกลางๆ แต่ว่าออปชั่นที่ให้มานะครับ สดใหม่กว่าขับดีกว่า แล้วก็ตัวรถไม่เล็กนะครับ ตัวรถไซส์ประมาณ เท่าตัว บี วาย ดี Dolphin ไซส์ประมาณเท่าๆกันเลยครับ เป็นตัวรถเหมือนจะเล็กนะ แต่ว่าก็คันไม่เล็กคันใหญ่เลย ก็ประมาณไซส์ S อ่า เอส ยู วี ขนาดแบบว่าประมาณไซส์ B เลย แล้วก็ตัวรถออปชั่นก็จะเยอะกว่านะครับ ออปชั่นก็จะเปิดมาใหม่กว่า สดกว่า แล้วก็วัสดุก็จะดีกว่าครับ แล้วก็ในการขับขี่ตัวนี้ก็จะขับได้ดีกว่า firm กว่านะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยตัวนี้ผมบอกเลยว่าราคาดีมาก ส่วนราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ตัวรถตู้ เอ็ม แปด นะครับ ก็เปิดตัวสองราคา แต่ว่าในการขับขี่อ่ะ เราต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีเป็นตัว ไฟฟ้าด้วยไหม แต่ว่าตัวไฮบริดเนี่ยครับมีแน่นอน ตัวไฮบริดก็น้ำมันหนึ่งถังบวกชาร์จไฟเต็มก็ประมาณวิ่งได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโล ส่วนตัว ไฟฟ้าร้อยจะมีไหม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ ลูกค้าสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ